ทางแห่งความคลาสสิกของประเทศไทย เห็นแล้วคิดฮอดบ้านเด้บ่าวแจ๊บ
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຄິດຮອດບ້ານຂ້ອຍເດ້.
ຂ້ອຍຄິດວ່າທາງເມືອບ້ານຂ້ອຍພຸ້ນແຫຼະນີ້.
ໂອ້ ຂີ່ກວຽນເດ້ຂ້ອຍ. ຂ້ອຍຂີ່ກວຽນເດ້ເມືອບ້ານ.
ນີ້ໆໆ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ຜູ້ ງາມບໍ່ອາຈານ?
ພຸ້ນ.
ສຸດຍອດບໍ່?
ສຸດຍອດ
ໂຄ້ງໄປພຸ້ນ ສຸດຍອດບໍ່? ສຸດຍອດບໍ່? ລົບບຸລີ ຫຼືວ່າເດີນທາງມາຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທມື້ນີ້ ຄືມາຕາມຫາຖະໜົນດິນແດງ.
ໂອ້
ຄືມັນຫາຍາກ.
ຄືມັນຫາຍາກ.
ແທບຈະບໍ່ມີເລີຍເນາະ.
ແທບຊິບໍ່ມີ ຄືກັບລາງວັນທີ 1 ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້
ກ່ອນຊິຫາໄດ້ກໍບໍ່ທຳມະດາ.
เสาไฟฟ้าเพิ่งจะ
เนี่ยฮะ ชี้ให้ดูความคลาสสิกครับท่านผู้ชมครับ ใช่ครับ วันนี้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บ ຄືເຮົາຄິດຮອດບ້ານເດ້.
ແມ່ນ.
ຄິດຮອດບ້ານແລ້ວຜ່ານເຂົ້າມາເຫັນຖະໜົນເສັ້ນນີ້.
ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ຄືທາງໄປນາເພິ່ນນະ ທາງໄປໄຮ່ໄປຮົ້ວໄປສວນເພິ່ນນະນີ້.
ຄືມີເສົາໄຟລູກພີ່.
ແນ່ນອນ ຖຽງ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งความคลาสสิกของประเทศไทยที่หาชมได้ยากนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ บ่าวโบ้จะถ่ายคลิปนะฮะ จากถนนนะครับพี่น้องครับ ทางหลวงชนบทนะฮะ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะ เข้ามาจุดนี้จะเป็นทาง เหมือนเป็นทางดินแดงนะพี่น้อง เหมือนอาจจะเป็นทางตัดใหม่นะครับ เสาไฟนะครับ เริ่มมาแล้ว นี่คือเสาไฟบ่าวแจ๊บ นี่เลย มากับบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ ประเทศไทยไสจะบอกว่าเจริญทุกหม่องทุกบ่อน
ຈະໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ມີທາງດິນແດງເລີຍບໍ່? ຢ່າລືມນະບ່າວໂບ້
ວ່າ
ถนนตัดใหม่ ຂ້ອຍເຄີຍບອກແລ້ວວ່າถนนตัด ประเทศไทย ถ้าเจ้าอยากเห็นทางดินแดงก็คือต้องไปหาถนนตัดใหม่ และต้องไปหาอยู่ต่างจังหวัด ในกรุงเทพหรือปริมณฑลมันจะไม่มีแล้ว เพราะเส้นทางก็เยอะแล้ว แล้วก็ถนนตัดใหม่ก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะเยอะมากแล้วถนน อ๋อ แต่ถ้าในต่างจังหวัดจะมี ต่างจังหวัด
ชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อย
นี่ครับผม
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเพิ่งจะ
เนี่ยฮะ ชี้ให้ดูความคลาสสิกครับท่านผู้ชมครับ ใช่ครับ วันนี้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บ ຄືເຮົາຄິດຮອດບ້ານເດ້.
ແມ່ນ.
ຄິດຮອດບ້ານແລ້ວຜ່ານເຂົ້າມາເຫັນຖະໜົນເສັ້ນນີ້.
ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ຄືທາງໄປນາເພິ່ນນະ ທາງໄປໄຮ່ໄປຮົ້ວໄປສວນເພິ່ນນະນີ້.
ຄືມີເສົາໄຟລູກພີ່.
ແນ່ນອນ ຖຽງນາເພິ່ນກໍດຶງໄຟໄປໃຫ້ ບ່າວໂບ້. ອໍ ຖຽງນາ ตรงนั้นน่าจะเป็นฟาร์มเนาะ น่าจะเป็นฟาร์มวัว
ດຽວເຮົາມາພິສູດກັນນະ ຈາກຖະໜົນຝັ່ງໃນໄປເຖິງຂ້າງໃນຈະເປັນແບບໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງວ່າອາດຈະສົງໄສນະພີ່ນ້ອງຄັບ ມີຫຼັກຮົ້ວເກົ່າໆທີ່ບ່າວແจ๊ບ
ອໍ ແມ່ນໆ ນີ້ໆ
ຄືວັນນີ້ມີ FC ເພິ່ນບອກວ່າຢາກຈະເຫັນຖະໜົນດິນແດງ ຫາໃຫ້ຖ່າຍເບິ່ງແດ່ ຊັ້ນບ່າວແຈັບ ບ່າວໂບ້ກໍເລີຍຖ່າຍເພື່ອຄວາມຄລາສສິກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ຄັບ ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກແລ້ວ ບໍ່ມີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນຄັບ.
ບ່າວໂບ້ກໍເລີຍຢາກຈະມາຖ່າຍຄລິບນີ້ເພື່ອເປັນແນວທາງໃນການຮັບຊົມເທົ່ານັ້ນເອງເດີບ່າວແຈັບ ບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາອື່ນໃດເນາະ.
ແມ່ນຄັບ
ບ່າວແຈັບເນາະ. นี่เราถ่ายความคลาสสิกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ ผ่านมาเห็นเนาะ
และก็สิ่งหายาก บอกตรง
สิ่งที่หายากแทบจะไม่มีแล้ว
แทบจะไม่มีแล้ว ເຮົາໄປກັນແບບນີ້ 200-300 กิโลนี่ เพิ่งจะเห็นเส้นนี้
โอ้
ແລ້ວກໍເຮົາຕ້ອງມາລຶກລັບພໍສົມຄວນນະ ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ເຫັນຕົງນີ້
ถึงจะได้เห็นเนาะ
ถึงจะได้เห็น ແລ້ວກໍເປັນຖະໜົນຕັດໃໝ່ ທຸກຄົນ ເປັນຖະໜົນຕັດໃໝ່ ແລ້ວກໍເພິ່ນພ້ອມທີ່ຈະເທຄອນກຣີດລາດຢາງໃນບໍ່ຊ້າ ອັນນີ້
ອີກບໍ່ກີ່ວັນ ບໍ່ກີ່ເດືອນ ບໍ່ກີ່ມື້ ເພິ່ນກໍລາດຢາງແລ້ວ ເພາະວ່າເສົາໄຟເພິ່ນມາກ່ອນແລ້ວບ່າວແຈັບ.
ເສົາໄຟເພິ່ນມາກ່ອນແລ້ວ.
ເຫັນແບບນີ້ແລ້ວຄິດຮອດບ້ານ. ເອົ້າ ມາແລ້ວນີ້ ຖາມບ່າວຕົ້ນນະ ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ ຄິດຮອດບ້ານບໍ່?
ແບບນີ້ນະ ເຫັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກໍຄິດຮອດຢູ່ແລ້ວ ເອົ້າ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍຖະໜົນດິນແດງກໍຄືວ່າດີກວ່າບ້ານເຮົາຢູ່ໃດ໋.
ໂອ້
ดินแดงแต่มันบ่มีหลุมเด้ทุกคน มันบ่มีหลุมเด้ คือการปูคอนกรีตเนี่ยเนาะ เพิ่นสิเอาดินแดงมาใส่ก่อน ให้ดินแดงแจบก่อน เพิ่นจะปูคอนกรีต โอ้ วิชาการเพิ่นบอกบ่าวต้นมาจังซั่น
ว่าซั่นบ่ บ่าวต้น
อันนี้เป็นถนนตัดใหม่เพื่อน ถนนตัดใหม่
มื้อนี้เนี่ยแสดงว่าเป้าหมายของเฮานี่สำเร็จแล้ว
โอ้ จังได๋สำเร็จจังได๋
เป้าหมายคือเดินทางมาจังหวัดลพบุรี หรือว่าเดินทางมาต่างจังหวัดของประเทศไทยมื้อนี้ คือมาตามหาถนนดินแดง
โอ้
คือมันหายาก
คือมันหายาก
แทบจะบ่มีเลยเหรอ
แทบสิบ่มี คือกับรางวัลที่ 1 หั่นแหละ
โอ้
ก่อนสิหาได้ก็บ่ธรรมดา
ดินแดงแพงกว่าทองเพื่อน
ดินแดงแพงกว่าทอง นี่คือประเทศไทยทุกคนเนาะ
จังซี่
เกือบๆ 300 กิโลยังเห็นถนนดินแดงได้นี่ โอ้ เส้นเดียวอีกบ่จักนี่ เส้นเดียวอีกบ่จัก
เฮามาลึกลับขนาดนั้นกว่าจะเห็นนี่เพื่อน ลึกลับขนาดนั้น
เป็นลาดยางเด้
ลาดยาง ในเสาไฟฟ้าพุ้น ลาดยางทางหน้าพุ้น
เอาจังซี่ เอาจังซี่
เสาไฟฟ้าเริ่มมาแล้ว
เห็นถนนลาดยางก็ว่าดี เฮามาเห็นถนนดินแดงก็ว่าดี แนวใดวะทีนี้
ดินแดงบ้านเพิ่น ดินแดงบ่ได้เป็นหลุม เข้าใจบ่
โอ้
ดินแดงบ่ได้เป็นหลุม ดินแดงเพิ่นปูคืออันขั้นตอนที่ 1 ของทำถนนคอนกรีต นี่นะทุกคน นี่ โอ้
จากทางรถไฟนะท่านผู้ชมครับ จะมุ่งหน้าไปที่ชัยบาดาลนะครับ เฮามาถนน เจอถนนดินแดงเนาะพี่น้อง ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ เสาไฟจะเบิ่งบ่าวต้นนะ
เสาไฟเหรอนี่
ก่อนเนี่ย
ขี้งัวนี่นี่
เอ้า ก็ขี้งัว
ขี้งัว ขี้งัว
ประเทศไทยเนี่ย
ขี้งัว คือบ้านนอกแท้ๆ นี่ขี้งัวนี่
บ้านนอกชนบทของไทยเด้อนี่
แน่นอน แน่นอน
อันนี้
ก็ตรงนั้นก็น่าจะฟาร์มเลี้ยงวัว
ฟาร์มวัว
ฟาร์มวัว บ่แม่นหมู่บ้านเด้ เพราะฉะนั้นเพิ่นเฮ็ดถนนอันนี้
คืออันนี้ทางเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปแบบทางไปอำเภอหรือว่าศูนย์ราชการของประเทศไทยนี่
เฮายังบ่ฮู้ว่าส่วนที่ส่วนบุคคลหรือบ่
อันนี้นะ
เฮายังบ่ฮู้ว่าที่ส่วนบุคคลหรือบ่นะ
เดี๋ยวเราต้องตามเข้าไปดู
แม่น
ไปพิสูจน์กัน
ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลนี่ เพิ่นอยากเฮ็ดก็ได้ บ่อยากเฮ็ดก็ได้ เรื่องของเพิ่นนะ โอเค บ่แม่นที่ของรัฐ ต้องเข้าใจข้อนี้พร้อมเด้อทุกคน
ถามบ่าวต้นว่าคิดฮอดบ้านบ่ เฮ็ดจังซี่
คิดฮอดแหละ คิดฮอด บ่าวต้นก็คิดฮอดบ้านเลยเนาะทุกคน ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นคือทางรถไฟได้จานพุ้นน่ะ ทางรถไฟ โอ้ แล้วก็ถนนอัน ถนนเส้นหยังอันนี้นะ พุ้นทางรถไฟกับถนนนี่ ทางรถไฟลพบุรีเข้ากรุงเทพแล้วว่าพุ้นน่ะ
เข้าไปได้ ไปเขื่อนป่าสักนี่
เขื่อนป่าสัก ป๊าดโธ่
เดี๋ยวใส่บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บเพิ่นถ่ายวิดีโอให้เด้อ
ไป
ไป ไป
ขี่ควาย ขี่ควาย นี่ขี่ควาย ถนนไปฟาร์มงัว ฟาร์มควายของประเทศไทย
อาจารย์ เดี๋ยวพาไปขี่งัวก่อน
โอ้ย มาขี่งัวก่อนบ่
มา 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 บ่าวต้นมานี่ มา
อ๋อ
นี่พาบ่าวต้นมาเบิ่งนี่ บ่าวต้น เห็นเสาไฟบ่นี่ ไหม้เกลี้ยงเลยนี่
เห็นนี่ เพิ่นกำลังดึงสายไฟลงมาเนาะ
โอ้โห
ดึงสายไฟลงมา
เอ้า ชี้ให้เบิ่งในขี้งัวนี่
นี่ขี้งัวนี่ นี่ นี่ นี่
คอนกรีตก็มีขี้งัวเนาะ
เบิ่งแน่ทุกคน เพิ่นเฮ็ด ຢູ່ຕາມບ້ານນອກຊົນນະບົດ ເພິ່ນກໍປູຄອນກຣີດໝົດ ເຫັນບໍ່ນີ້? ເປັນຫຍັງຄືວ່າບ້ານນອກຊົນນະບົດ? ຫຼັກຖານມີ ເພາະວ່າຂີ້ງົວນີ້ ນີ້ຂີ້ງົວນີ້
ໂອ້
ขี้วัวครับทุกคน ขี้วัวนี่เต็มอยู่นี่ นี่ นี่ นี่
นะ
ຈານໂບ ມານີ້ພັດຖະໜົນປູຢາງບາດນີ້
ถนนปูยาง
ນີ້ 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 ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ຜູ້ ຜູ້ ງາມບໍ່ອາຈານ?
ພຸ້ນ
ສຸດຍອດບໍ່?
ສຸດຍອດ
ໂຄ້ງໄປພຸ້ນ ສຸດຍອດບໍ່? ສຸດຍອດບໍ່?
ສຸດຍອດຕົວະ.
ໃຜຊິແຫຼະຊິບໍ່ຢາກມາທ່ຽວ ຝຣັ່ງມັງຄ່າ ເກົາຫຼີ ຍີ່ປຸ່ນ ເຂົາກໍຢາກມາຖະໜົນແບບນີ້ ຖະໜົນດີໆແບບນີ້
ພັດທະນາດີໆເນາະ ບ່າວຕົ້ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ.
ແຕ່ເຮົາຍັງແບບມຸ່ງໜ້າເຂົ້າມາກຸງເທບ ແຕ່ກຸງເທບມະຫານະຄອນມາອອກມາເນາະ ຖະໜົນດີໆແບບນີ້ໄປມາກະສະດວກສະບາຍ ລົດກະບໍ່ພັງ ລົດກະວິ່ງໄດ້ສະດວກທຸກຄົນ.
ຄືຈັ່ງເພິ່ນຕັດໃໝ່ເດ້.
ຮະ?
ຄືຈັ່ງເพิ่ນຕັດໃໝ່ເນາະ.
ຕັດໃໝ່ບໍ່?
ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ໄປພິສູດກັນ ບ່າວຕົ້ນ.
ໄປ
ໄປພີ່ນ້ອງ ຕາມໄປພິສູດກັນເນາະ.
ไปเดินทาง
ວັນນີ້ເຮົາຊິໄປພິສູດກັນເລີຍ ບ່າວແຈັບ.
ครับ
ວ່າເສັ້ນທາງນີ້ເປັນເສັ້ນທາງໄປໃສເນາະ.
ครับ
ກໍຖືວ່າເປັນຄວາມຄລາສສິກອີກຢ່າງໜຶ່ງໃນທ່ານຜູ້ຊົມ ໄດ້ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກ ໄດ້ຍາກ ແທບຈະບໍ່ມີໃນແຜ່ນດິນໄທແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ครับ
ທາງແບບນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ ຖືວ່າບ່າວໂບກັບບ່າວແຈັບ ບ່າວຕົ້ນກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວ ບ່າວຕົ້ນເນາະ. ເສົາໄຟເພິ່ນມາກ່ອນແລ້ວ ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຂົ້າໄປພິສູດກັນວ່າເສັ້ນທາງນີ້ໄປສິ້ນສຸດຮອດໃສ ບ່າວແຈັບ.
เสาไฟใหม่ๆ เลยนี่
ໂອ້ ກໍເສັ້ນທາງເພິ່ນມາກ່ອນເດ້ ບ່າວແຈັບ ເສົາໄຟເພິ່ນມາກ່ອນເດ້.
ครับ
ໄປພິສູດເລີຍບໍ່ນີ້ຈານ?
ໄປພິສູດເລີຍແຫຼະວ່າຈະສຸດຮອດໃສເລີຍເສັ້ນທາງນີ້.
ໄປພິສູດມາແກັດໝົດນະຈານ.
ໂອ້ ວ່າຊັ້ນບໍ່? ໂອ້ ງົວ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ທາງໄປງົວ ທາງໄປຫາງົວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ນີ້ເສົາໄຟ.
ເຂົ້າໂພດ ໄປຫຍັງ ເຂົ້າໂພດບໍ່?
ໃສລະ ໂອ້ໂຫ
ເຂົ້າໂພດບໍ່ຈານ ເຂົ້າໂພດບໍ່?
ໃສ
ຂຽວໆນະ
ຕົ້ນມັນຕົວນະ.
ໂອ້ຍ ເອົາຫຍັງເບິ່ງ ຄືຕົ້ນມັນ.
ໃສ
ເຂົ້າໂພດ
ເຂົ້າໂພດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ
ມາຫາສວນເຂົ້າໂພດ.
ໂອ້ ໂຕແຍ່ກໍມີພຸ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້.
ໂຕແຍ່ພຸ້ນນະ ແລ່ນພູໆພຸ້ນນະ.
ແມ່ນນະ.
ແມ່ນ ມີໂຕແຍ່ພ້ອມ.
ເພິ່ນລ້ຽງໄວ້ໄດ້ຫາ
ເພິ່ນລ້ຽງບໍ່?
ແມ່ນທີ່ສ່ວນບຸກຄົນບໍ່ອາຈານ?
อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ
ที่ส่วนบุคคล ตอนนี้
เราจะมาพิสูจน์กับบ่าวแจ๊บกันนะครับ ว่าเส้นทางแห่งความคลาสสิกของประเทศไทย ເຫັນແລ້ວຄິດຮອດບ້ານເດ້ບ່າວແຈັບ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຄິດຮອດບ້ານຂ້ອຍເດ້.
ຂ້ອຍຄິດວ່າທາງເມືອບ້ານຂ້ອຍພຸ້ນແຫຼະນີ້.
ໂອ້ ຂີ່ກວຽນເດ້ຂ້ອຍ. ຂ້ອຍຂີ່ກວຽນເດ້ເມືອບ້ານ.
ໄປນາ.
คือเราจะบอกว่านะครับ วันนี้เรามาเห็นความคลาสสิก ความชอบ และทำให้เราคิดถึงบ้านนะ บ่าวแจ๊บเนาะ
โอ้ แม่นๆ ครับ
แล้วอยากมาพิสูจน์กันนะครับ นี่คือทางไปนาอีกหนึ่งเส้นทางในพื้นที่จังหวัด ลพบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ทางหลวงชนบทของประเทศไทย ມີເສົາໄຟພ້ອມເດ້ບ່າວແຈັບ.
โอ้ แน่นอนครับนี่
ເພິ່ນພັດທະນາມາຮອດພີ້ ເບິ່ງຕິລະບ່າວແຈັບເອີຍນະຮະ ມີເສົາໄຟມາກ່ອນ ພິສູດໃຫ້ເຫັນກັນຊັດໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
แม่นครับ แม่นครับ
ເຂົ້າມາໃກ້ໆແລ້ວກໍເລີ່ມແຄບລົງ ແຄບລົງເລີຍເດ້ບ່າວແຈັບ.
สงสัยจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะสิครับ
ไปสวน
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າເປັນທີ່ສ່ວນບຸກຄົນ?
ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ເຊື່ອ ເພາະວ່າຂ້ອຍເລີ່ມສັງເກດເຫັນ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເສົາໄຟມັນຕັດມາຕົງນີ້ແລ້ວນີ້
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ໄປຄືຊິບໍ່ຮອດ ບໍ່ເຖິງລະ ໄກອີ່ຫຼີເນາະ
ครับ ครับ
ຊິກັບຄືນເລີຍລະບັດທີນີ້
ກັບຄືນຄັບ ກັບຄືນ
ກັບຄືນເນາະ ບ່າວແຈັບເນາະ
ແມ່ນຄັບ
ໂອ້
ชนบทของประเทศไทย
ເອົາ ກັບຄືນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ໄປບໍ່ຮອດ ຈອດບໍ່ເຖິງ. ໂທ້ ທົ່ງນາເດ້ບ່າວແຈັບນີ້
ທົ່ງນາ
ເປັນຕາມ່ວນເນາະ
ທາງທີ່ສ່ວນບຸກຄົນ ທາງໄປນາເພິ່ນ ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດຂອງເພິ່ນເອງ
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ
ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາເລີຍ ໜ້າບ້ານເດ້
ຄືເລີຍບໍ່? ເອົາ ເຮົາຈະຂັບອອກໄປຮອດຖະໜົນໃຫຍ່ນະບ່າວແຈັບ
ດິນແຖວນີ້ເປັນດິນໂຄກເດ້ບ່າວໂບ້
ດິນໂຄກຈັ່ງໃດດິນໂຄກ?
ດິນໂຄກກະຊິ ມັນກະຊິປະມານນີ້ອະ ສີແດງ ດິນແດງໆແນ່
ນີ້ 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 ທີ່ບ່າວແຈັບນີ້
ແມ່ນ
ถนนไปนา
ດິນໂຄກ ນີ້ດິນບ້ານບ່າວແຈັບແນວນີ້ເລີຍເດ້ ແນວນີ້ເລີຍບ່າວໂບ້
ແບບນີ້ເລີຍບໍ່?
ແບບນີ້ເລີຍ ບ້ານບ່າວແຈັບນີ້ ແບບນີ້ເລີຍ ເບິ່ງເອົາແບບນີ້ເລີຍ ເປະໆເລີຍ ແນວນີ້ເລີຍ ບ້ານບ່າວແຈັບ
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ ບ່າວແຈັບ ເພິ່ນຍັງລໍງົບປະມານເດ້ນີ້
ແນ່ນອນ
ລໍງົບປະມານມາ ດຽວອີກບໍ່ດົນອາດຈະບໍ່ເຖິງເດືອນເດ້ ຄອນກຣີດມາແນ່ນອນ
ບ່າວໂບ້ສັງເກດ ມັນບໍ່ມີເຮືອນຄົນເລີຍເດ້ ບໍ່ມີຄົນມາອາໄສເລີຍວ່ານີ້ນະ ຕົງນີ້ນະ
ເອົ້າ ບັດເຫັນທາງຄອນກຣີດດີ ເຈົ້າຄືວ່າດີແທ້
ເອົ້າ
ບ່າວແຈັບ
ທາງຄອນກຣີດ ເຈົ້າສັງເກດອັນໜຶ່ງບໍ່?
ອັນໃດ?
ຂ້າງຊ້າຍຂ້າງຂວາມັນຈະມີແຕ່ການປູກ ເຄື່ອງປູກຂອງຝັງເພິ່ນຫຼາຍຂະໜາດໂລດ ສັງເກດໂລດ ຕໍ່ໃຫ້ບໍ່ມີບ້ານຄົນ
ປູກນາ ແມ່ນ ປູກເຂົ້າຈັ່ງຊີ້ເນາະ
ແມ່ນ ຖ້າບໍ່ມີບ້ານຄົນກໍຊິເປັນແນວນັ້ນໂລດເດ້ ເພິ່ນກໍຊິເປັນແບບນັ້ນໂລດ
ເຜອີນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ເຫັນຂອງແທ້ເນາະ ບ່າວໂບ້ເອງກໍເກັບພາບບັນຍາກາດການເດີນທາງນະຮະ ຂອງຕົວເອງເນຍ ໄປທຸກພື້ນທີ່ ແລະໄປໄດ້ເຫັນ ແລ້ວກໍຢາກບັນທຶກພາບໄວ້ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເດ້ ບ່າວແຈັບ
ອັບເດດປະສົບການຄັບຜົມ
ໂອ້ໂຫ
ອັບເດດປະສົບການຂອງຊີວິດບ່າວໂບ້ຄັບຜົມ
ແລ້ວກໍບ່າວແຈັບ ບ່າວຕົ້ນເນາະ ໄດ້ເຫັນເນາະ
ຄັບຜົມ
ບັນທຶກໄວ້ ເພິ່ນລົດໄຟແລ່ນມາແລ້ວໄປບໍ່ທັນຊ້ຳ ໂອ້
ບໍ່ທັນຊ້ຳຄັບຜົມ
ລົດໄຟລອຍນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ມື້ນີ້ຖືວ່າຈັບຕາມໄປເບິ່ງລົດໄຟລອຍນ້ຳເດ້
ຄັບຜົມ
ພິກັດເຮົາໃສລະ ບ່າວພຸດ?
ຍັງອີກ 10 ນາທີເຖິງ
ອີກ 10 ນາທີເຖິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ໂອ້
7 ໂລກວ່າ
ໂອ້ 7 โลกว่าจะไปถึงรถไฟลอยน้ำ แต่วันนี้จะพาบ่าวแจ๊บไปดูทางลาดยาง
ครับ
จากทางดินแดง
ไป
นะ บ่าวแจ๊บนะ
ทางลาดยาง
ไปสู่ลาดยางนะ
ครับผม
ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ມີເດ້ ປະເທດໄທນີ້ ບ່າວແຈັບ ທາງແບບນີ້
ມີ
ມີ ແຕ່ມີໜ້ອຍເດ້ ມີໜ້ອຍ ແທບຈະບໍ່ມີ ເພາະວ່າງົບປະມານເພິ່ນອາດຈະບໍ່ຮອດ
FC ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ວ່າ ຖ້າຈະດູທາງແດງກໍມີໃນປະເທດໄທ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຫຼາຍ ແລະອີກອັນໜຶ່ງສ່ວນມາກກໍຕ້ອງເປັນທາງເສັ້ນຖະໜົນຕັດໃໝ່ ເພິ່ນຕັດໃໝ່ ເພິ່ນຕຽມທີ່ຈະ
ຕັດໃໝ່ເນາະ
ລາດຢາງ ຫຼືວ່າເທຄອນກຣີດ ມັນກໍຊິປະໃຫ້ ເພິ່ນຊິປະໃຫ້ລົດແລ່ນກໍໄດ້ ໃຫ້ມັນ ໃຫ້ວິ່ງ
ໃຫ້ມັນແໜ້ນເນາະ
ໃຫ້ແໜ້ນກ່ອນ
ໃຫ້ມັນແໜ້ນ ເພິ່ນຈຶ່ງລາດຢາງ
ເພິ່ນຈຶ່ງລາດຢາງ
ໂອ້ ເປັນແນວຄິດທີ່ດີຂອງເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ແມ່ນ นี่อีกหนึ่งเส้นทางไปนาของเมืองไทยนะท่านผู้ชมครับ
ครับผม
อยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนาะ
ครับผม
ออกไปจะเป็นทางหลวงชนบทเด้ บ่าวแจ๊บ
อ๋อ ครับผม พอทางหลวงชนบทเท่านั้นแหละครับ ลาดยางแล้ว ไม่งั้นก็คอนกรีตทันที นี่ครับ ลาดยางแล้วครับทุกคน
มี FC ฝากถามบ่าวแจ๊บมา
ครับ
ບ່າວແຈັບເວົ້າຊ້າໆໄດ້ບໍ່ ວ່າຊັ້ນ ເວົ້າຟັງບໍ່ທັນວ່າຊັ້ນ
ບໍ່ ບ່າວແຈັບໄດ້ສ່ຳນີ້ຄັບ.
ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ.
ແຕ່ກໍພະຍາຍາມຈະແກ້ໄຂຢູ່ທຸກຄົນຄັບ ແຕ່ວ່າບາງຄັ້ງມັນໄປກ່ອນແຫຼະ.
ຕິ
ຄຳເວົ້າໄປກ່ອນຄວາມຄິດຄັບທຸກຄົນ.
ອ້າວ ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືທາງລາດຢາງເນຍ ຜ່ານມາໄດ້ເຫັນກໍຕື່ນເຕັ້ນໃຈ ບ່າວແຈັບກັບບ່າວຕົ້ນກັບບ່າວໂບ້ກໍສົງໄສ ກໍເລີຍເຂົ້າໄປຖ່າຍຄລິບເບິ່ງເນາະ.
ຄັບຜົມ.
ຝາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກັນແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງ ທ່ານໃດທີ່ມັກແລະຊື່ນຊອບຄລິບວິດີໂອບ່າວໂບ້ ກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງ. ບ່າວແຈັບ ສະຕໍຣີຂອງຊີວິດ.
ຄັບ.
ບ່າວຕົ້ນ Channel ນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ສຳບາຍດີ.
ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
ເຈົ້າໜ້າທີ່ອາຈານຄືບໍ່ວ່າຫຍັງ?